สวัสดีครับจากณัฐแทรกเตอร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้านในนะครับมีรถหนึ่งคันมาแนะนำนะครับสวยๆเก็บงานปรับสภาพพร้อมใช้นะครับตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด Special เอส พี นะครับตัวนี้นะครับเป็นรุ่น เอส พี นะครับโฉมสุดท้ายของสี่สิบเจ็ดแรงนะครับคันนี้เก็บงานใหม่บิ้วใหม่สวยๆนะครับยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับใครได้ไปถือว่าคุ้มนะครับกับราคาที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจากที่ผมเปิดขายที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับวันนี้ปรับลดราคาลงในคลิปนี้นะครับใครสนใจรีบเลยนะครับคันนี้นะครับเหมือนกับห้าสิบทุกอย่างนะครับใครที่งบไม่ถึงห้าสิบนะครับมาจัดคันนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับตัวนี้ใบมีดครับเปลี่ยนใหม่นะครับแป๊บสายไฮดรอลิกนะครับไฟหน้ากระจังหน้านะครับดูไปพร้อมกันเลยนะครับเก็บสีใหม่สติ๊กเกอร์ใหม่นะครับทั้งคันนะครับตัวฝาข้างนะครับใหม่ คันหน้า คันหน้าลูกหมากนะครับเช็คใหม่เรียบร้อยนะครับน้ำมันเครื่องของเหลวกรองเครื่องกรองไฮนะครับไส้กรองอากาศนะครับเปลี่ยนแล้วนะครับกระจกแผ่นหลังคานะครับ เก็บใหม่นะครับตัวนี้นะครับยางใหม่ทั้งสี่เส้นครับ พร้อมกับหางพวนนะครับใบยี่สิบสี่นิ้วนะครับเป็นผานพวนตาช้างแมงมอสนะครับแมมโม่นะครับอย่างดีนะครับตัวนี้เป็นผานพวนใบยี่สิบสี่นิ้วนะครับ สวยๆเลยนะครับใครได้ไปราคาคุ้มๆนะครับมาดูชั่วโมงการทำงานครับคันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ชั่วโมงการทำงานนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ชั่วโมงการทำงานครับ สภาพสวยพร้อมใช้ครับใครที่หารถไถไว้ไปลุยนะครับกับคันนี้นะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับเดี๋ยวผมลองดันลองไถให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับคันนี้ได้สองชิ้นนะครับขายเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับ ดูไมล์ชั่วโมงนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ชั่วโมงนะครับ เสียงเครื่องแน่นมากๆนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวแถมท่อซิ่งให้อีกหนึ่งใบนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ เครื่องไม่ได้นะครับ นี่ครับ ลูกหมากแหลกนะครับ ลูกหมากนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ พวกซีลนะครับ ตัวนี้ถอดออกเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ คานนะครับนี่ แน่นๆฟิตๆเลยครับ อยู่ในระดับนะครับเดือยหมูเช็คชิดอ่าชิดครับเดือยหมูนะครับ อ่ะใครสนใจราคาคุ้มนะครับ ตัวนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ กับ คูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด Special นะครับ หรือ สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี สังเกตนะครับ ตัวนี้รุ่นนี้ทำไมถึงแพงนะครับ เป็นโครงหลังคาเหลี่ยมนะครับ รุ่นสุดท้าย เป็นตัวท็อปตัวสุดท้ายนะครับ ใครที่สนใจติดต่อสอบถามมานะครับ ที่ณัฐแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีครับ ขอบคุณครับ